ดาราสาวปลื้มใจลูกลงแข่งไอซ์สเก็ตครั้งแรกคว้าที่1มาครอง ทำเอาคุณแม่นานาปลื้มใจสุดๆ เมื่อน้องบีน่าลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนมีโอกาสได้ลงแข่งไอซ์สเก็ตเป็นครั้งแรก และยังสามารถคว้าที่1มาครองได้สำเร็จ โดยในอินสตาแกรมของแม่นานาได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมทั้งเผยว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำตาคลอเบ้าแม่แล้วจุดนี้วันนี้พี่บีน่าลงแข่งขันอีกวันได้อันดับที่1มาในโปรแกรม Entertainment Spotlight โปรแกรม Figure Skating ในงาน Theater of Dream Figure Ice Skating in Bangkok 2024 ก้านยาวของแม่รู้เลยว่าวันนี้บีน่ามั่นใจและดูมีความสุขกับสิ่งที่ทำมากๆพัฒนาต่อไปอีกนะลูกบ้านเราจะคอยสนับสนุนในสิ่งที่ลูกรักและลูกอยากทำตลอดไปนะ BNAINTACHAI Proud Mama.